เปิดดวงปี 2569 ลัคนาราศีมังกร เป็นปีแห่งการปรับเปลี่ยน สละโสด เจอคู่บุญหนุนนำ เดินทางออนไลน์ ฮอตปังรวยสุดๆ สวัสดีปีใหม่ 2569 และ Happy New Year 2026 แก่ชาวลัคนาราศีมังกร ที่รับชมอยู่ทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ EP นี้ครับอาจารย์เกรทเทวาจะมาเปิดดวงเลยครับ ว่าปี 69 เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นทั้งเรื่องการเงินการงานความรัก ควรทำยังไงให้รอดและรวยนะครับ บอกแบบละเอียดรวมไปถึงเจาะลึกในเรื่องของช่วงวันเวลาที่ดีๆครับ ที่ให้เราลงมือทำจะได้สำเร็จจะได้ปังจะได้รวยครับ และก็ต้องบอกช่วงเวลาที่ไม่ดีด้วยเลยนะครับ จะได้ป้องกันแก้ไขล่วงหน้าได้ทัน เหมือนเรารู้ว่าพายุจะเข้า ฝนจะตกหนักน้ำจะท่วม หรือจะมีข้าศึกมายิงเราอย่างเงี้ย เราก็ต้องอพยพหนีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะรอดไงครับ แล้วก็กลับมารวยใหม่ได้นี่แหละนี่คือปรัชญาของการดูดวงเลยนะครับ และอาจารย์เกตเทวะก็ขอให้ปีใหม่นี้ครับ เป็นปีที่ชาวมังกรเนี่ยยิ้มได้กว้างสุดเลยนะครับ และก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจได้เลยนะครับ หรืออยากหาทางออกบอกทางแก้อยากดูดวงปีหน้าจะเป็นเช่นไร ก็มาปรึกษาจองกันได้เสมอนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ทีนี้ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อาจารย์จะเริ่มจากดาวพฤหัสบดีครับ เพราะเป็นดาวที่ใหญ่ส่งผลอย่างมากมายมหาศาลนะครับ ก็เห็นได้ชัดครับว่าช่วงตุลาถึง 23 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนานะ เพราะนั้นชาวมังกรต้องมีจังหวะอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง มากน้อยขึ้นอยู่กับดวงเกิดแต่ละบุคคลนะ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีไป แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่นานครับ เพราะวันที่ 23 ธันวาคมนี้ครับ ถึง 31 พฤษภาคมเนี่ยครับประมาณ 5 เดือน 5 เดือนแรกของปี 2569 เนี่ย ดาวพฤหัสบดีจะเข้าเรือนอลิครับ อลิก็หมายถึงต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องแก้ปัญหานะครับ คิดใหม่ทำใหม่ หรือทำอะไรจะต้องรอบคอบ มีแผนสำรอง มีแผนซ้อนแผนอยู่ตลอดเวลา แต่ถามว่ามันจะหนักมันจะเหนื่อยเหมือนปีที่แล้วไหมเนี่ย อาจารย์เกตเทวาก็มองว่าก็ช่วงปี 2518 นะครับ ช่วงมิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยาก็อยู่ตรงนี้มาทีหนึ่งแล้วไง เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เกิดการเรียนรู้นะครับ ว่าอ๋อมันเหนื่อยมันหนัก ถ้าทำแบบนี้มันจะแย่ลงเห็นไหมเราเรียนรู้เราก็ไม่ต้องทำ นะครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ก้าวหน้าได้ไม่โดนหนักก็ได้เห็นไหมนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนแต่ถ้าถามในเรื่องการงานล่ะช่วงตกเรือนอริก็ยังไม่ค่อยก้าวหน้ามากก็ประคองประคองก็ทำไปก่อนใครทำธุรกิจก็อย่าเพิ่งขยับขยายนะครับรอจังหวะเนี่ยเดี๋ยวมีบอกว่าควรจะทำเวลาไหนนะครับ การงานประคองดูแลอย่าไปทำตัวแรงมากเดี๋ยวโดนไล่ออกอะไรอย่างนี้นะครับในเรื่องความรักก็ยังเรื่อยๆเคียงๆยังไม่ได้โดดเด่นนะครับอย่าเพิ่งไปลงเอยกับใครใครมีคู่แล้วก็เป็นจังหวะที่ประคับประคองดูแลกันไปใครยังโสดอยู่ก็อย่าเพิ่งมีเพราะเดี๋ยวจะมีช่วงเวลาดีๆที่จะสละโสดนะครับนะเพราะนั้นก็ประคองกันไปก่อนส่วนเรื่องการเงินก็อย่าไปลงทุนเยอะอย่าไปทำอะไรที่มันแรงๆเดี๋ยวเงินมันจะออกมากกว่าเงินเข้านะครับแต่ถ้าถามว่าเรื่องการเงินเนี่ยมันดีเกือบทั้งปีอยู่แล้วแทบจะดีตลอดปีเลยแต่ช่วงนี้ก็อย่าไป ใช้จ่ายเกินตัวอย่าไปลงทุนอย่าไปเก็งกำไรอะไรเยอะประคองประคองไปเรื่อยๆเขาเรียกทำตัวเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักสงบเสงี่ยมเจียมตัวไว้ก่อนอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ก่อนอันเนี้ยจะดี เดี๋ยวจะมีช่วงจังหวะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะป่วยเจ็บหรือไปสู่สุคติอะไรอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยดีต่อกันเอ๊ะทำไมช่วงนี้ห่างเหินช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าใจกันหรือบางครั้งก็ทะเลาะกันก็ดาวเป็นแบบนี้เห็นไหมถ้าเรารู้ก่อนเราก็จะได้อ๋อมันเป็นแบบนี้เองเข้าใจอะไรเงี้ยไม่ทุกข์ไม่พานิคไม่ตื่นตูมนะครับแล้วคนมังกรเนี่ยเป็นราศีที่คิดเยอะที่สุดมีโอกาสจะเป็นไบโพล่าเป็นปสดได้มากสุดอยู่แล้วเนี่ยเพราะนั้นต้องมาฟังครับจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าจังหวะอย่างนี้จะได้ไม่ต้องเป็นอะไรมากเดี๋ยวก็ผ่านได้นะครับ เห็นไหมข้อแรกเลยนะที่ต้องฝากที่ต้องระมัดระวังเนาะหรือช่วงนี้ดาวตกเรือนอะไรใช่ไหมก็อย่าทำตัวเป็นเป้านิ่งสิครับอยู่นิ่งๆอยู่กับที่นานๆโอ้โหปัญหารุมเร้าครับเหมือนเราจะโดนยิงอ่ะมันก็ยิงที่หัวใจยิงที่สมองก็ตายเลยช่วงนี้ต้อง movement เคลื่อนที่ครับอย่างน้อยโดนแขนโดนขาโดนถากๆเห็นไหมก็ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเคลื่อนที่บ่อยๆหรือปรับเปลี่ยนเช่นอะไร เปลี่ยนโต๊ะทำงานจัดโต๊ะทำงานใหม่จัดบ้านจัดห้องใหม่ตัดผมใหม่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่เห็นไหมหรือไปตรงนู้นไปตรงนี้เปลี่ยนไม่ต้องนอนที่เดิมคือให้มันมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว movement เนี่ยอันนี้ก็จะช่วยได้เพราะฉะนั้นถ้าใครทำงานที่มันต้องเดินทางอยู่แล้วก็กลายเป็นดีไปอะไรอย่างเงี้ยหรือใครทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาไงตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟูลรีโนเวทออนไลน์โซเชียลเนี่ยก็ทำไปเลยนะครับก็จะดีเห็นไหมก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงครึ่งถึง31พฤษภาคมแล้วกันนะครับ แต่ทีนี้ล่ะครับจังหวะที่ดีขึ้นนะคือ19มีนาคมครับเพราะช่วงที่บอกเนี่ยตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเดินวิปริตถอยหลังพักองศาไงเห็นไหมทั้งสู้ทั้งลบทั้งวุ่นวายไปหมดการเมืองก็ยุบสภาอะไรอย่างเงี้ยน่ะชัดเจนเลยเห็นไหมแล้วเดี๋ยวพอ19มีนาเนี่ยจะเริ่มจัดตั้งรัฐบาลได้บ้างแล้วคอยดูเหอะนะ ส่วนตัวเราก็คือดีขึ้นเนาะหลังมีนาก็แปลว่าอะไรเมษาพฤษภา2เดือนเนี้ย มันจะไปได้มันจะมันหนักๆหน่อยอาจจะช่วง มกรากุมภาถึง19มีนาเห็นไหมมันก็เวทกันเลย2เดือนครึ่งกับอีก2เดือนครึ่งดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าดีสุดๆต้องช่วงนี้เลยนะดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพปัตตนิครับเล็งลัคนาได้ตำแหน่งอุดด้วย31พฤษภาคมปี2519ถึง20ตุลาคมปี2519ก็มีช่วงเวลาอยู่นะก็มีประมาณ5เดือนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่เป็นปีนะเพราะฉะนั้นชาวมังกรครับอยากจะบอกว่าช่วงนี้จะต้อง ทำให้ไวทำให้เร็วตื่นตัว action activate อยู่ตลอดเวลานะครับอย่าละเหยลอยชายเพราะว่าด้วยดาวประจำตัวเป็นดาวเสาร์เนี่ยมันจะมีความเป็น slowly ครับแต่บ้านเมืองตอนนี้ไม่ slowly แล้วเดี๋ยวปรับเดี๋ยวเปลี่ยนนายกคนใหม่มาเดี๋ยวเปลี่ยนนายกอีกอะไรอีกก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมีสถานการณ์อะไรที่มันต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วดาวเห็นไหมปีเดียวอยู่ใน3ราศีเลยนะเนี่ยอยู่ราศีมิถุนตอนนี้มาอยู่กรกฎเดี๋ยวจะไปราศีสิงห์อีกเห็นไหมนั้นทำอะไรต้องว่องไวรวดเร็วทันเกมทันเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาติดตามข่าวสารบ้านเมืองด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ดีมากมีเกณฑ์สละโสดคู่บุญหนุนนำเลยเพราะอยู่ในภพปัตตนิแปลว่าแฟนคู่ความรักลงเอยลงตัวได้พบได้เจอคนมีคู่แล้วก็ดีขึ้นคนโสดก็ได้เจอคู่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วต่อมาการงานเจริญก้าวหน้าเนี่ยลงทุนขยับขยาย นะครับเก็งกำไรเทรดอะไรเนี่ยได้หมดเพราะดาวราหูก็อยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้ว นะครับเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงดาวพฤหัสบดีมาเสริมอีกหนึ่งแรงเห็นไหมจังหวะนี้แหละเงินงานความรักมากันครบ Lucky in Love Lucky in Game ชัดเจนไหมล่ะพระหัสมาจากเรือนสหัสชะด้วยเดินทางพบปะแล้วจะได้คู่เดินทางแล้วจะประสบความสำเร็จเดินทางแล้วจะดังที่ผมบอกอ่ะเดินทางออนไลน์ฮอตดังปังรวยสุดๆเนี่ยมันจังหวะนี้แหละครับจดไว้เลยนะ31พฤษภาถึง20ตุลารีบทำมีเวลาอยู่แค่5เดือน นะครับจะเจรจาจะติดต่อจะขยับจะขยายจะซื้อบ้านจะซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแหมมีจะมุมดีๆเลยนะครับดาวพฤหัสบดีมาฉายแสงจูปิเตอร์มาแล้วนะครับ คิดอะไรไว้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จช่วงนี้ขายบ้านขายรถขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่น้ำขึ้นสุดๆต้องรีบตักเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ใช่น้ำลงไปตักโอ้โหเหนื่อยแล้วก็ได้นิดเดียวเพราะฉะนั้นช่วงนี้วางแผนขยับขยายขยันทุ่มเทสุดจิตสุดใจสุดกำลังเลยนะครับ แล้วจะได้ตามที่เราต้องการได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสบดีตอนเกิดของท่านด้วยนะครับถ้าตอนเกิดเป็นอุดอยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นราชาโชคเทวีโชคอันนี้ได้เยอะอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดรู้ว่าดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยจะได้ร่วมแสดงความยินดีแต่ถ้าใครอยู่ในโซนสีแดงๆเห็นไหมครับคำว่าอลิราศีมิถุนคำว่ามรณะราศีสิงห์คำว่าธนูวินาศอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ยังได้อยู่นะไม่ใช่ไม่ได้แต่เหนื่อยกว่าคนอื่นนะครับนี่เห็นไหมพยายามดูให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ ต่อมาเอ้าย้ายอีกแล้วเห็นไหมเข้าภพมรณะ20 ตุลา69ถึง9 กุมภาพันธ์ปี2570เลย มรณะแล้วเห็นไหมก็แปลว่าดวงก็จะเริ่มเบาลงนะครับจะทำอะไรก็รอบคอบมีแผนซ้อนแผนไว้ก่อนนะครับ แล้วมรณะบางทีก็แปลว่าได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้รับมรดก ได้สิ่งดีๆเข้ามาได้โกอินเตอร์ก็ได้ หรือเพื่อนเป็นมรณะก็แปลว่าเพื่อนใครที่อายุเยอะๆแล้วอ่ะ ก็แปลว่าอาจจะมีเพื่อนสูญเสียเพื่อนแล้วกันเพื่อนอะไรเงี้ยเป็นงานศพเพื่อนหรือบางทีเป็นวัยรุ่นนี่แหละแต่เพื่อนเจออุบัติเหตุอย่างเงี้ย ก็ได้ก็เพื่อนมรณะอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือระวังเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อมาหักหลังเราเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ควรทำอะไรร่วมกับเพื่อนนะครับธุรกิจอะไรเงี้ยไม่ได้หรือตัวเราเองก็ต้อง save ตัวเองด้วยเข้าโหมด save อีกแล้วเห็นไหมเพราะนั้นดีสุดๆประมาณ5 เดือนนะครับ เอาอย่างนี้กันไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลัง9 กุมภาพันธ์70เนี่ยเพื่อนก็ถอยหลังกลับมาเป็นปัตตานีอีกทีหนึ่งเล็งลัคนาเห็นไหมนี่คือจังหวะดีๆของเราเพราะนั้นสรุปใน ข้อมูลนี้เลยนะครับก็คือ31 พฤษภาคมปี2569ถึง20 ตุลาคมปี2519นะครับนี่คือโอกาสทองจังหวะที่รุ่งโรจน์จังหวะที่จะยิ่งใหญ่แบบสุดๆรวยสุดๆนะครับฮอตดังปังสุดๆนี่ไปทำช่วงนั้นเลยนะครับ ต่อมาครับก็มาดูดาวราหูกันบ้างครับเห็นไหมโอ้โหกว่าจะย้าย22 พฤศจิกายนปี2519อันนี้คือดีครับเพราะดาวราหูเป็นดาวการเงินนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรดาวเกษตรประเดี๋ยวซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองเพราะฉะนั้นเงินเข้ารัวๆแต่เข้าแบบพระราหูมันไม่ได้เข้าอย่างเดียวนะมันเข้ามันออกมันเข้ามันออกนะมันต้องหมุนเงินครับเพราะเป็นดาวธาตุลมเนี่ยต้องอยู่ให้เป็นไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเก็บอย่างเดียวมันเก็บไม่ได้มันต้องมีเข้ามีออกด้วยตามจังหวะช่วงเวลาก็อย่างที่บอกแหละถ้าเกิด31 พฤษภาคมใช่ไหมถึง20 ตุลาคมปี69เนี่ยช่วงนี้จะเข้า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 เยอะก็ทำเยอะๆไปเลยนะครับ แล้วมาเสริมอีกทีหนึ่งก็คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับการงานและก็โปรเจกต์โครงการหรือเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยก็พอได้อยู่เนี่ยบริวารลูกน้องเนี่ยเป็นเทวีโชคตั้งแต่ต้นปีเลยนะทับตัวเราอ่ะ15 มกราคมถึง8 กุมภาพันธ์จังหวะนี้ดีลุยทำกันไปก่อนเลยนะครับมีงานเข้ามีเงินเข้าเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ได้เทวีโชคนาลีอุปถัมภ์สิกระทับตัวเรานะครับต่อมาดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ภพปุตตะก็คือ22 เมษายนปี2519ถึง17 พฤษภาคมครับจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะหนึ่งที่ดีงานดีกิจการดีถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในเรือนมรณะก็ตามแต่ว่างานมันต้องไปแก้แล้วจะประสบความสำเร็จ โปรเจกต์เข้าลูกหลานบริวารกระจายงานให้ทำได้เลยก็จะดีมากนะครับ ต่อมาดาวศุกร์อยู่ในภพกัมมะครับ31สิงหาคมปี2569ดูดีๆนะออกอีกทีเมื่อไหร่ครับ2มกราคมปี2570 70ครับ โอ้อยู่กี่เดือนแล้วครับเดือน9เดือน10เดือน11เดือน12 4เดือนครับดาวการงานเป็นเกษตรอยู่ในเดือนการงานเนี่ยงานดีเงินดีเห็นไหมก็รีบลุยรีบทำโดยเฉพาะ31สิงหาถึง20ตุลาไงก็คือกันยาเนี่ยทั้งเดือนตุลาอีก20วันเนี่ยโอ้โหเดือนครึ่งตรงนี้มันต้องรีบลุยรีบทำเลยเพราะว่าหลังจากนั้นดาวจะเข้าเรือนมรณะเห็นไหมมันก็จะได้มันก็จะเบาลงเนี่ยบอกช่วงเวลาดีๆแล้วผมเชื่อว่าถ้าใครฟังแล้วเข้าใจเนี่ยเอาไปวางแผนชีวิตได้เลย หรือใครฟังแล้วชอบใช่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเลยว่ามังกรฉันรวยพิมพ์มาเลยหรือพิมพ์มาเลยว่า อยากจะทำอะไรในปีหน้า นะหรือจะสาธุ99มาเลยก็ได้ เนี่ยผมจะได้ร่วมอวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จประสบความร่ำรวยผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น คอมเมนต์มาเยอะๆได้เลยฟังแล้วเป็นอย่างไรหรือชอบหรือใช่ก็กดแชร์กันไปเลยนะครับนี่คือจังหวะที่ดีของเราในเรื่องการงานนะเนาะใครจะ save ไว้ใครจะ save หน้าจออะไรอย่างเงี้ยได้หมดหรือจะมาฟังซ้ำๆได้ คลิปนี้ไม่หายอยู่แล้วนะครับอยู่กันยาวๆต่อมาครับมาดูดาวเสาร์บ้างนี่คือเจ้าภาพเลยนะดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเราเห็นไหมได้เวลาย้ายอย่างชัดเจนแล้ว13 กุมภาพันธ์ปี2519แล้วอยู่อย่างเงี้ยไปอีก2ปีครับอยู่ในภพสหัชชะสหัชชะแปลว่าสื่อสารเดินทางพบปะเจรจาติดต่อโซเชียลออนไลน์ได้เพื่อนใหม่ได้สังคมใหม่อย่างแน่นอนสังคมเป็นสังคมคนที่อายุมากกว่าเราก็ได้นะครับ แล้วมีอะไรดีๆอีกก็ได้เดินทางไงเห็นไหมและเดี๋ยวดาวพฤหัสก็มาเล็งลัคนาโอ้โหก็จะดังมากหรือดาวพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าเราได้โกอินเตอร์ครับได้ไปต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหมหรือดาวเสาร์ไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสมีคู่เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง change อะไรเงี้ยเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนช่วงนี้จะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ทำไมไม่ต้องตกใจนะคนที่เคยทำงานนั่งโต๊ะนั่งออฟฟิศทำไมช่วงนี้ต้องออกบ่อยก็ดาวมาให้ไปไงแล้วรีบทำรีบลุยเลยนะเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวดาวเสาร์จะเดินถอยหลังวิปริตพักองศาช่วง27กรกฎาคมไปแล้วก็ตีว่าสิงหาคมกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนเนี่ย4เดือนเลยนะถึง29พฤศจิกายนปี2019ถึงจะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำก่อนไงเราก็ลุยเลยมันจะได้ดีเพราะไอ้ดาวเสาร์พักระวังป่วยเจ็บโรคเก่ากำเริบหรือจะทำอะไรสำเร็จทีหนึ่งต้องใช้ระยะเวลายาวนานโดยเฉพาะถ้าไปหลังวันที่20ตุลาคมไปแล้วถึง29พฤศจิกายนเงี้ยโอ้โหแปลว่าเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนอย่างเงี้ยโอ้โหมันอืดมันชืดมันเฉยมันแฉะมันทำอะไรไม่ได้มันไม่ค่อยสำเร็จหรอกเพราะพฤหัสก็อยู่ในเรือนมรณะแต่ถ้าเป็นช่วง เนี่ย27กรกฎาอะไรเงี้ยมันยังพอไปได้เพราะดาวพฤหัสยังดีอยู่เห็นไหมผมบอกล่วงหน้าแล้วนะให้ทุกท่านไปวางแผนจะได้ไปทำตามที่บอกได้เลยไม่งั้นโอ้โหแล้วทำไมทำอะไรเดือนสิงหากันยาทำไมมันไปช้าจังหรือไปทำอะไรเดือนพฤศจิกาแล้วทำไมมันยากจัง ดาวบอกไว้แล้วครับจะได้ไม่ต้องตกใจจะได้ไม่ต้องเครียดนะครับ อ่ะบอกกันอีกทางหนึ่งคือดาวพุธเจอดาวราหูคู่ศัตรูการเงินเราเลยนะ31มกราคมถึง7เมษายนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังการเงินจะผิดพลาดจะมีปัญหาหรือเป็นช่วงจ่ายภาษีไม่ต้องนั้นต้องคิดให้ดีๆรอบคอบหรือมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โผล่มาอีกแล้วมาหลอกมาลวงมาเอาเงินเราเราก็อย่าไปเชื่อเพราะผมพูดล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ เนาะ หรือเอกสารสัญญามีปัญหาบ้างอะไรบ้างเพราะช่วงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆคิดก่อนพูดคิดก่อนโพสต์นะครับนะอันนี้ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ ต่อมาอีกดาวศุกร์ร่วมดาวเสาร์เสาร์ก็ตัวเราเองศุกร์ก็คู่ศัตรูเราเห็นไหม4มีนาถึง28มีนาคมก็เดือนมีนาอีกแล้วก็แปลว่าต้องระมัดระวังนะจะไป ทำงานทำการอะไรไปทะเลาะไปผิดใจกันในช่วงนี้เราจะมีซุ่มซ่ามอุบัติเหตุได้หมดเหมือนกันนะแล้วก็อีกดวงหนึ่งครับดาวอังคารก็ร่วมดาวเสาร์อีกเสาร์ถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศหมู่โจรกำเริบวุ่นวายไหมระวังโจรปล้น อะไรแบบนี้แล้วเดือนเมษา เมษาดาวพุธย้ายแล้วอันนี้ก็ดีไปเพราะนี่2เมษาถึง12พฤษภานะครับ เดือนเมษาก็ระวังตัวเองหน่อยนะครับหรือเป็นจังหวะไปบริจาคเลือดไปทำบุญไปศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่บอกกันครบเลยใช่ไหมจังหวะดีจังหวะไม่ดีอะไรยังไงเนาะจะได้ไปวางแผนป้องกันได้หรือเอาให้ชัวร์ๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและดาวจรเนี่ยมาดูกับผมได้เลยนะครับแล้วถามว่าดีอย่างไรครับก็ท่านนี้รีวิวให้แล้วครับว่าอาจารย์เกตเทวาดูดวงได้แม่นมากพูดจาดีฟังแล้วสบายใจสุดๆถึงแม้บางช่วงดวงไม่ดีอาจารย์ก็ให้คำแนะนำแบบเข้าใจง่ายแถมคุยสนุกมีพลังบวกตลอดเวลาเลยค่ะคุยกับอาจารย์ทีไรได้ทั้งกำลังกายกำลังใจมีความสบายใจมากค่ะขอบคุณมากค่ะจะได้อย่างนี้ก็ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วก็จองมาได้เลยผมก็ full time แล้วบางคนก็10นาทีก็ได้ดูบางคนชั่วโมงนึงบางคนก็ไม่ช้าสุดเนี่ยไม่เกิน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นจองมายืนยันสิทธิ์ได้เลยนะครับ ต่อมาครับ ก็แถมให้อีกนิดนึงครับ ดาวอังคารครับจะมาเป็นอุดทับตัวแล้วดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภเลยนะ15มกราคมถึง23กุมภาพันธ์ครับ มีเกณฑ์จะโชคลาภความสุขความสำเร็จความเจริญขยันและประสบความสำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่ดีนะครับแต่ก็ระวังซุ่มซ่ามอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยนะ ประเด็นคือตรงนี้ครับ23กุมภาพันธ์ถึง2เมษายนครับดาวอังคาร ร่วมราหูเป็นคู่ธาตุลม แล้วก็อยู่ในเรือนราศีกุมก็เป็นธาตุลมเรียกอสีติธาตุช่วงนี้เงินก็จะเข้าเยอะนะครับถึงแม้จะมีดาวพุธมาร่วมด้วยก็เข้าออกเข้าออกสนุกแหละก็หาได้เยอะก็แล้วกันมีเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่าย หรือขยันแล้วรวยหรือดาวอังคารมาจากเรือนโชคลาภอ้าวช่วงนี้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตบางคนถูกรางวัลที่1อะไรอย่างนี้ก็ได้เลขบ้านเลขรถออกก็ได้เห็นไหม ต่อมาดาวศุกร์ก็มาอยู่อีก8กุมภาพันธ์ ถึง4มีนาเห็นไหมดาวศุกร์มาก่อนเลยเห็นไหมเดือนกุมภามีนาดาวอังคารมาก็กุมภาดาวศุกร์มาคืออะไรดาวศุกร์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการงานไงงานดีเงินดีมีงานมีเงินโอ้โหนี่ก็ร่ำรวยยังไม่จบอีกนะครับยังมีดาวอาทิตย์อีกเดี๋ยวมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเราเนี่ย13กุมภาพันธ์ถึง15มีนาคมโอ้โห ดูสิครับกระจุกกันอยู่แน่นเลยแน่นช่องการเงินเลยเพราะนั้นมีเกณฑ์เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยกันตั้งแต่ต้นปีเลยเพราะนั้นก็รีบลงมือทำถึงแม้ดาวจะอยู่ในมุมอริก็แปลว่าอ๋อมันจะต้องไปทำในลักษณะแก้ปัญหาเยอะหน่อยหรือไปทำในต่างถิ่นต่างแดนไปทำในสถานที่ใหม่ๆสิ ปรับเปลี่ยนดิเปลี่ยนแล้วดีหรือไปทำในโลกออนไลน์เยอะๆสิเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ AI ปัญญาประดิษฐ์ร่วมด้วยช่วยกัน เนี่ยเหมือนจะมีเหตุให้ได้ตังค์เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยกับชาวมังกรต้นปีนี้มีเกณฑ์รวยนะครับ แล้วถ้าท่านจะอยากดูอีกเนี่ยผมขออนุญาตอ่านรีวิวนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตแล้วละเอียดมากไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคบอกละเอียดยิบแบบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะเพราะนั้นใครอยากดูก็จองมาหรือจะไปออกงานอีเวนต์ครับเหมือนในภาพนี้ผมไปออกกับอีซูซุอย่างเงี้ย ขายรถได้หลายคันเลยใครซื้อรถก็ โอ้โหได้ดูดวงฟรีกันไปนะครับยินดีครับช่วงปลายปีมาออกอีเวนต์ดูดวงปีหน้ากันนะครับใครเป็น organizer ใครเป็น เจ้าของธุรกิจอยากจะมียอดขายเพิ่มขึ้นเชิญไปออกได้เลยนะครับค่าตัวถูกมากมากๆเลยนะครับ ต่อไปมาทำบุญเสริมดวงเฮงปังกันนะครับแน่นอนครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างโรงพยาบาลโรงเรียนไปทำกันได้เลยและที่สำคัญผมมีหนังสือสวดมนต์ครับอยากให้ทุกท่านได้สวดมนต์ทำบุญกันเยอะๆนะครับโอ้โหบุญก็จะช่วยให้เราสำเร็จได้นะและผมก็ปักตะกร้าไว้แล้วท่านก็ไปเลือกชมได้เลยนะครับนะมีหนังสือสวดมนต์หลายรูปแบบเลยไปสวดกันให้เต็มๆเลยนะครับ ต่อมาไหว้พระด้วยนะพระปางสมาธิทั่วไทยทั่วโลกพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวเราจะย้ายแล้วเห็นไหมไหว้พระเสาร์พระปางนาคปกไหว้พระปู่พญานาคอะไรได้อีกและพระราหูเป็นดาวการเงินเรายังเป็นเกษตราธิบดีไปไหว้พระราหูได้หมดเลยใช่ไหมราหูครึ่งตัวราหูทรงครุฑอะไรเงี้ยไปไหว้หรือท้าวเวสสุวรรณได้อีกนะครับไปทำบุญเสริมดวงจะได้เฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่กันนะครับ ช่วงท้ายรายการแล้วครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าโปรดติดตามคลิปต่อเลยนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะมีทำเจาะลึกปี69เนี่ยวันไหนรวยวันไหนควรเลี่ยงการเงินและโชคลาภอะไรแบบนี้นะมีบอกครบ ไม่ยากเลยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้เท่านั้นเองเดี๋ยวส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ แล้วมาถึงตรงนี้ครับก็จะมีบางคนนะครับชอบมาแย้งครับเอ๊ะทำไมไม่เห็นได้ดีเลยเนี่ยดาวการเงินก็โดดเด่นดาวพฤหัสบดีก็มาแล้วนี่ผมทำเสียงนี้เลยนะ ก็แน่นอนครับมันต้องดูดาวตอนเกิดไงเช่นถ้าตอนเกิดดาวพุธท่านอยู่ราศีกุมเนี่ยราหูมาเจอกันเป็นปีอย่างเงี้ยท่านก็มีเกณฑ์เหนื่อยเลยครับหรือจะมีหนี้สินหรือจะโดนหลอกโดนโกงก็ได้หรือท่านมีดาวอังคารตอนเกิดอยู่ราศีมีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวดาวเสาร์ย้ายไป13กุมภายาไปอีก2ปีอย่างเงี้ยอ้าวมันก็เหนื่อยสิครับก็มีปัญหาได้เห็นไหมเนี่ยมันต้องเห็นภาพชัดขึ้นหรือถ้ามีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ราศีกรกฎพฤหัสมา31พฤษภาคมอันนี้กลายเป็นดีเลยโอ้แล้วดีมากกว่ามังกรทั่วไปก็ได้เห็นไหมเนี่ยมันต่างกันตรงนี้เพราะนั้นอยากรู้จริงจังๆก็ จองคิวมานะครับค่าครูบอกได้เลยอยู่ที่999 บาทเพียงเท่านั้นครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับเหมือนท่านนี้ที่มาบอกครับว่าดูกับอาจารย์เกรทเทวาแล้วรู้สึกดีมากๆทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาวตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงอนาคตแนะนำทางที่จะร่ำรวยบอกวันฤกษ์ดีหรือวันควรเลี่ยงเห็นไหมผมบอกกันครบเลยในสไลด์นี้นะครับในคลิปนี้ครบถ้วนให้ข้อควรระวังบอกสีตัวเลขด้วยมองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากๆก็คือ999 บาทที่ผมบอกเนี่ยคุ้มครับเพราะฉะนั้นท่านจองมาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนดูแล้วบันเทิงใจได้ข้อคิดแนวทางที่ดีแน่นอนค่ะเพราะนั้นก็ตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโธมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ และท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับ ฝากวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมาก